โอ้แล้วก็เลยตะมาอยู่เลย
กราบสบายดีเมื่อสุขูสุคนเนาะเข้าสู่สองน้องเตื้อย สำหรับวันนี้เขาก็เข้าป่าตอนนี้เขาก็ยืนอยู่กลางป่าแล้วนะ แต่ว่าบรรยากาศเนี่ยฝนตก ฝนห้ามตกแต่เช้าเลยนะ แต่ฝนตกก็ยาเขาก็ต้องจำเป็นได้เข้าป่าเข้าไปซอก ไม้แปก แต่บ่ฮู้ว่าเฮาสิได้ไม้แปกหรือบ่ก็มีแต่ทุกคนติดตามเบิ่งนำกันเลยนะ เพราะว่า ไม้แปกก็สำคัญที่สุด ก็คือเฮาดังไผอยู่เฮือน แล้วมื้อนี้เฮาก็เข้าคนเดียวนะ แล้วโอเคทุกคนมีแต่ติดตามเบิ่งนำกันเลย บรรยากาศในฝนตก ท้องฟ้าในมืดครึ้มเลย ถือขวนไปพร้อมเพราะว่าเขาไปสอบไม้แปลกเขาต้องถือขวน ย่างเขาป่ากะไกลแล้วแต่ว่าบ่เห็น ต้นไม้แปลก ป้าทุกคนเจอแล้ว ต้นไม้แปลกที่เขาตัดแต่โดนแล้ว นี่ เขาสิตัดเอาตัวนี้แหละ สำใดเขาตัดได้เขาก็ตัดเอาสำนั้น ทำเขาเอาเมื่อดัง เฮาไปบ่ไกลปานใดเฮาก็ได้เจอแล้วไม่แปลก เฮาตัดแต่ ลุ่มก่อนแต่กกของมัน แต่บ่ฮู้ว่าเฮาสิเอาได้หรือบ่ ฝนมาอีกแล้วนี่ ฝนแห้ง เราจะตัดให้มันมืดก่อน ที่ว่าไม่เปกะมืดนะเราตัดเอา ใส่ควร เหือแตกเหือแตนพี่น้องเอ้ย ความเมื่อย น้ำกินก็ลืมถือเนาะ รู้สึกอยากกินน้ำ เพราะว่าเราเฮ็ดเวียกหนัก พ้นก็เศร้าตกแล้ว ต่อไปก็มีแต่เรา สิทากออกบันไดตัวบ่งามเฮาทากออก ตัวสีดำแบบนี้เฮาทากออกบ่งาม พอเขาทากแล้วเนี่ยเขาไว้อยู่นี่นะ เขาทากกันแล้ว ไม้แปลกของเฮาก็ค่อนข้างลาย ท่อนยาวมีแต่ท่อนเดียวนี่แหละ ส่วนตัวอื่นนี่ท่อน สั้นๆ เพราะว่าเขาตัดบ่ได้เขาก็ต้องตัดแบบสั้นๆเลย พอดีเขายัดไม้แปกก็เต็มกระพ้านะ ส่วนที่เหลือนี่เขาสิยัดใส่ซอบ เพราะว่าซอบก็มีเนาะ เพราะว่ากระพ้าของเฮาก็เต็ม เขาสิทิ่มก็เสียดายเมื่อยเขาต้องเอามือ เขายัดไม้แปกก็สำเร็จมีแต่เขาสิย่างเมื่อเลย เพราะว่าไม้แปกของเฮาก็หนัก แหงมันเปียก เส้นทางก็ยากที่สุดนะ มันมืนเพราะว่าฝนตกหนักแห้งนะไม้แปกของเฮา ตอนนี้คอก็มาฮอดเฮือนแล้ว มีแต่เฮาสิทอกไม้แปกของเฮาเพราะว่ามันเปียก ตากไว้อยู่นี่ก่อน ส่วนอยู่ในกระทงเขาก็ทอก เอาเครื่องเอาแรงงานไปซัก ส่วนแม่เพิ่นก็ย่างพาย เขาก็บ่ได้ซอยเพราะว่าเขาก็ไปเวียกคือกัน ย่างพายแต่ยังบ่ทันแล้ว เอาเครื่องล้าง แล้วยัดใส่คุ เครื่องออกให้งานนี่เปื้อนแห้ง
Yelah je. Eh, jangan kon eh. Ờ. Jangan aku lu buat kita pana yarong kai. แต่แล้วคือหลานแต่ว่าเขา Aku lah kalau temaiเลย
เปื้อนแห้งเครื่องเฮา
ลาแก แต่ ทำไม
อันนี้ก็ผู้สาวผู้สาวบ้านเฮา
แก นะ
เขามาแต่เวียกก็เลยตนโตเขาเปียกเขามาอาบน้ำเลยซักเครื่อง
อะไร เออว่าอยาก ถ้ายังมีอะไร
แต่ว่าเราบ่อยากเข้ากองบ่อยากแนมกอง
Kalau ke papa ya, kok papa ya, kahong itu bawa.
เฮาล้างออกน้ำสบู่ น้ำสบู่ที่เฮาแช่ไว้ ลงห้วยบ่ได้นี่ฮ้อนอยู่บ้าน
Năm hai
อยู่บ้านนอกเฮาผสนเฮาก็เป็นแบบนี้แหละ หาเงินแบบนี้ ฮ้อนค่ำแล้วก็มีคนซื้อเอาไปเปลี่ยนและเอาเงินซื้อเกลือแป้งนัว แต่เฮาบ่รู้ว่าเพิ่นได้หรือบ่ที่จอกเอาเพิ่นไว้ทำแต่ฮ้อนแล้ว คือว่าบ่เห็น มีอยู่แต่ว่าเม็ดน้อยๆ ใส่กับยางอีกเพราะว่ามื้อนี้ฝนตก นี่
นี่อุลิโลน
เฮาบ่เห็นเม็ดมันน้อยๆฮะ แต่ว่าย้อนเขาดุเขาก็ไปฮ้อน บ่มีเงินสิซื้อเกลือแป้งนัวเฮาก็เฮ็ดเอาแบบนี้แหละ เฮาล้างเครื่องก็สำเร็จนะ ต่อไปก็มีแต่เฮาสิอาบ แต่เราจะเอาเครื่องของเราไปตาก เฮาตากเครื่องของเฮาก็สำเร็จเรียบร้อย แต่ว่าเครื่องของเฮาก็น่าสิบ่แห้งเพราะว่า มันฝนตก บ่มีแดดเลยมื้อนี้ตกแต่เช้า สิได้ตากสี่ห้ามื้อแหละ เฮาสิเฮ็ดอาหารเที่ยงกินเนาะ ดังไฟก่อน เฮาสิต้มข้าวเปียกนะว่าผักอย่างอื่นบ่มีนี่ ข้าวสามเจ้า เอาเหล็กมาใส่ ต่อไปจึงค้างหม้อ ใส่หัวสิไคร้ เฮาต้มข้าวเปียกนี่เฮาจะใส่มะแขง น้ำที่เราต้มไว้ก็พดแห้งมีแต่ เอาข้าวใส่เลย ใส่พร้อมกันกับมะแขง
เต็มเพลงเป็นเพลง ที่โอ้ยดูไปให้ตักสิ ว่าลำถ้าเป็นชันแบบปีกนาว
จะบิใส่ปลาแห้งของเราตัวหนึ่ง
เห็นเลย อันนี้ดี เยาวชน เยาวชนเป็นคงทำมันบนดินกากอน บาดแต่กากอน ไอ้กรานใบยัด
ทำยวัดครับ ดาวละกัน ทำนายกูเพิ่มในในอะไรมัง ทำนายวันเดือนปีเกิดอะไรจำ
ไปอ่อยแพ้ทำนายอะไรแบบมา ถ้าดังอันนี้ติดจะหัวหกแทง แม่กูมันเจอ
ซอยหอมบัว
มา น้ำ
สุดท้ายแม่นเฮาใส่หอมบัว ข้าวเปียกของเฮาก็น่าจะสุกแล้ว เสียบมักเผ็ดมาตำแจว เฮาตำแจ่วขิง ใส่เกลือ
ไปไป
ส่วนอันนี้เหมือนเจียวขิง ถั่วเปียกเขาใส่มะแข้ง นี่ก็แกงของเบายืน ตอนนี้พวกเราสามคนก็ได้มานั่งร่วมผ้ามากินข้าวอยู่เทิงเฮือนใหญ่ ส่วนน้องแยกเนี่ยเขาให้ไปยามแห้ว เบายับกับบ่ฮู้ไปไสมีแต่พวกเราสามคนพ่อแม่เลยคอย เอาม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 ากินข้าวเที่ยงน้ำกัน
เขียนมันเรา อย่าง
เฮากินข้าวเที่ยงก็สำเร็จเรียบร้อย อิ่มเต็มที่ถึงว่าบ่แซ่บบ่นัวก็ตาม แต่เฮาได้กินอิ่มแล้ว แต่สำหรับคลิปนี้ก็น่าสิจบลงนี้เลย ต้องขอบอกขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมแต่ต้นจนจบ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ถ้าถึกใจก็อย่าลืมฝากกดแชร์ และอยากขอให้ เอฟ ซี หมดสุขุสุคนเนาะเขามาให้กำลังใจสองของน้องเตื้อย
Là.
และขอขอบใจ